สวัสดีครับก็หลังจากที่ผมพูดถึงกิจกรรมไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกิจกรรมนะครับ ซึ่งผมจะสุ่มให้มันประมาณ สองร้อยยี่สิบ ครั้งเพื่อจะเอาโซนะครับ แล้วพอถึงประมาณนั้นผมจะดูอีกทีว่าจะสุ่มต่อหรือเปล่านะครับ ดูจากสิ่งที่ได้มานะครับ ก็ถ้ามันแบบได้มาเกลือมากๆก็อาจจะต้องไปต่อนะ เพราะผมเล็งไว้ว่าผมจะเอาเยอะอยู่นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ไปคำนวณนะ ผมคำนวณมาแล้วแหละว่า ผมจะได้ไอ้เจ้าคุก อืม เรียกว่าอะไรอะ คัพเค้ก คัพเค้กนะครับ ผมจะได้คัพเค้กมาประมาณ หกสิบ อันนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาสุ่มทั้งหมด ให้มัน ให้มันแบบพอดี หกสิบ ก็ สองร้อยยี่สิบ ลบ หกสิบ ก็ หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสุ่ม หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งนะครับ บวกกับคัพเค้กที่ผมมีอยู่ สิบ อันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อาจจะมากกว่าต้องมาดูว่าเกลือไม่เกลือนะ โอเค สิบ ครั้งแรกนะครับ อยากได้กล่องโทเค็นเยอะๆนะครับ อืม โอเคครับ อยากได้ช็อกโกแลตด้วยนะครับ อืม โอเคครับ โอเคไป อืม ห้าอัน โอเค อันนี้ดีอยู่นะครับ ช็อกโกแลตกับกล่องนะ ช็อกโกแลตกับกล่อง โอเค ก็ธรรมดานะครับ ไม่ได้ดี ไม่ได้แย่มาก ขอแค่มาก็ถือว่าไม่แย่แล้วนะครับ โอเค อันนี้ดีมากเลยนะครับ เนี่ย จริงๆผมอยากสุ่มเยอะๆเลยนะครับ เพราะแบบน้ำมันดีจริงๆนะครับ โอเค อันนี้ก็ถือว่าดีนะ ออกมาทุกครั้งก็ดีกว่าไม่ออกมาเลยนะครับ โอเค เกือบ เราต้องเผาๆนะครับ ผมไม่รู้กี่รอบแล้ว เดี๋ยวเราขอดูแป๊บหนึ่งนะ โอ้ย ได้อยู่ครับ ช็อกโกแลตห้าอัน แปดสิบครั้ง อันนี้ผมสุ่มกี่ครั้ง แปดสิบครั้ง โอเค ไป อุ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ไม่แย่มาก อืม โอเค โอเค ยังไปได้อยู่ครับ โอเค เกือบแย่ครับ ยังดีอยู่ ขอไม่เกลือเยอะๆนะครับ โอเค ยังไม่เกลือเลยนะ อันนี้ ร้อยยี่สิบแล้ว ไปอีกครับ โอเค ยังไม่เกลือ ยังไม่เกลือ อันนี้จะ ร้อยสี่สิบ ใช่ไหม โอเค ยังไม่เกลือ ไม่ดวงดีจริงๆ โอเคครับ ยังไม่เกลือ ไปครับ ไป อันนี้เป็น ร้อยหกสิบ หรือเปล่า โอ้โห เกือบ ร้อยหกสิบ ผมต้องเท่าไหร่วะ ลืมแล้วเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบ โอเค อีกครั้งหนึ่ง ผมได้ห้าสิบก็สองร้อยยี่สิบพอดีนะ โอเคเมื่อนี้ลืมดูเลยว่าเกลือไม่เกลือ น่าจะไม่เกลือเห็นช็อกโกแลตแวบๆ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราได้คุกกี้ช็อกโกแลตมากี่อันแล้ว ได้มาสามสิบโอเค แลกไอเซนก่อนเลยครับ ไอเซนก็จะครบ เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะแลกอะไรนะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็จะแลกเป็นโทเค็นกาลเวลานะครับ หรือไม่ก็อาจจะแลกอาวุธไอเซนนะ ต้องดูอีกทีหนึ่ง มาดูกันที่ครับ เอาแลกนี่มาก่อน ไอเซน เย้ได้ไอเซนแล้วนะครับ ต่อมาคือโทเค็น สามสิบโทเค็นนะครับ อุ้ย เดี๋ยวมันได้สองอันเลยเหรอ เอ้ย มันดีเกินไปหรือเปล่าครับ สองอัน นอกจากผมได้หกสิบโทเค็นเลยเนี่ย อุ้ย เยอะไปหรือเปล่าครับ แบบนี้แลกได้แล้วนะครับเนี่ย ฮาริเบลนะครับ หนึ่งในตัวที่จะเก็บอยู่แลกมาก่อนเลยนะครับ ปลูกอาวุธนี่ดีเลยได้ไหมครับเนี่ย ขอดูก่อนว่ามีอะไรแบบสุดยอดมหัศจรรย์ที่ผมเอาอีกหรือเปล่านะครับ โซพวกนี้ผมไม่อยากซื้อเลยอะ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยนะ หกสิบนะ จริงมันก็คุ้มแหละครับ แต่ว่าแบบมันก็แพงเกินไปหรือเปล่า หกสิบ เนี่ยครับ แต่มันก็ดีอยู่นะบางอันนะ แอคแท็ก อัตราคีอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าแลกเลยดีไหมนะครับ เพราะในอนาคตผมก็จะทำ นิวเลียนก็แลกเลยแล้วกันนะ เฮ้ยแต่มันดีอยู่นะ มันได้สองอันนะ ตอนแรกผมนึกว่าได้หนึ่งอันนะครับ สองอันนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะ เออ แลกดีไหมเนี่ย อืม แต่ผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีตัวละครฮิลที่ดีกว่านี้หรือเปล่า เออ มีตัวตัดฮิวก็เยอะแล้ว และอัลติเมทก็ไม่ค่อยได้ใช้ โอเคครับ ไม่เป็นไรนะ เราเก็บไว้ก่อนได้นะครับ เพราะว่ามันไม่หายไปไหนนะ อุ้ย แต่มันดีมากเลย มันได้สองอันเลยเหรอ ไปต่อดีไหมเนี่ย <laughs> ไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ สิ่งที่ต้องการรู้ ไปต่อมันจะถึงเท่าไหร่ ถึงอันนี้ ไหนดูตัวอย่างนิดนึง มันไม่ได้บอกนะครับว่าให้กี่เหรียญ โอ้โห อันนี้ถ้า อันนี้ถ้า ถ้าดีต้องให้สี่สิบห้าเหรียญนะ <laughs> จะได้ซื้อได้พอดีนะครับ โอ้แต่สามร้อยครั้งน่าจะเวอร์ไปหรือเปล่า นี้โซไม่ดีนะ โอเค เหลือจะไปสองร้อยหกสิบก็คืออีกสี่สิบครั้ง หยกหมดพอดีนะครับ โอเค แต่ว่าหูคุ้มอยู่นะ ได้แบบ แต่ตอนนี้ผมก็เก็บตัวละครครบหมดแล้วนะครับ ได้เซนมาด้วยนะครับ ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า แต่ skill มันก็ใช้ได้นะ ถ้าปั้นทีมที่เล่นกับมันคนเดียวก็อาจจะดีนะ ซึ่งก็ speed ผมอาจจะแซงที่หนึ่งได้แล้วนะครับ ตอนนี้ มั้ง ต้องรอผมได้ฮาริเบล speed น่าจะกลับมาแซง ตอนนี้ผมห่างสองร้อย ได้ไอเซนมาสามดาวบวกก็ไปดาวละยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า อัพนู่นนี่นั่นอีกก็ได้อยู่นะ แต่ผมน่าจะแลกอาวุธไอเซนได้เลยหรือเปล่า ใช่ไหม ทำอะไรดีเนี่ยโหย โหมันให้สองอันเลยอะอยากสุ่มต่อจัง แต่กลัวจะเกลือนะครับ อืม เอ่อ อืม คิดก่อนนะครับ โอ้โหแต่มันดีเกินไปนะ ไม่รู้จะทำอะไรเลยนะครับ โอเคครับ ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะ ถ้าผมมาสุ่มต่อก็ ก็เดี๋ยวได้ดูนะครับ แต่น่าจะไม่นะครับ ยั้งไว้ก่อน เราใช้หยกไปเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกเรามีหกหมื่นเกือบ อืม หกหมื่นกว่าๆแล้วกันนะครับ หกหมื่นห้าแล้วกันนะ ผมจำไม่ได้แล้ว ก็ไปประมาณห้าหมื่นเลยนะครับ อืม แต่ลองรับหยกคืนดูนะ เผื่อจะไม่เจ็บมากนะครับ แต่ก็เจ็บอยู่ดีอะ เจ็บมากเลยอะ <laughs> นี่ไงตรงนี้มีบอกอยู่เราใช้หยกไปเท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ห้าหมื่นเท่าไหร่ น่าจะเกือบหกหมื่นหรือเปล่า อ๋อเราใช้ไปสี่หมื่นแปดเองนะครับ ไม่ได้เยอะมาก หรือเปล่า เก็บอย่างนาน ก็จะประมาณนี้นะครับ สี่หมื่นแปดพันพอดีเป๊ะ ถ้วนๆเลยนะ ถือว่าเยอะไหมครับ เยอะนะ แต่คุ้มไหม ผมว่าคุ้มอยู่นะครับ แต่ว่านั่นแหละ เสียดายที่ไม่มีตัวละครใหม่เข้านะครับ กลายเป็นการเก็บตกไปซะงั้นนะ โอเค บ๊ายบาย